ก็มาพบกับ EP 2 แล้วนะคะ ที่เราจะมารีวิวช็อกโกป๊อป เดี๋ยวมาเอาในตู้เย็นกันเลย อยู่ไหน อยู่นี่ มาแล้วค่ะ เราก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ถ้าเกิดต้องแบ่งเป็น 2 EP เพราะมันยาวมากเลย มาแกะกัน มันแตก มันแตกอ่ะ ไม่เป็นไรเนาะ นี่ค่ะ เฮ้ย มันไม่เป็นรูปเลยอ่ะ มาลุ้นที่ นี่ ไม่แตกใช่ไหม เราลืมไงว่าเขาให้ดันออกมา ทันได้แล้ว นี่ เป็นรูปนกไหม เป็นนะ ก็เป็นอยู่นะ น่ารักมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมากินกัน ก็อร่อย ช็อกโกแลตก็หวานอยู่นะ อร่อยมากเลย เป็นรูปนกด้วย พอกินคู่กับเม็ดป๊อปนี่ก็อร่อยมากเลย มาชิมสีครีมก็สวยนะ ครีมก็อร่อยนะ ค่ะก็หมดแล้ว ใครอยากซื้อก็ไปซื้อได้ที่เซเว่นนะคะ มีขายทุกสาขาละมั้ง ราคาถูกมาก 20 บาทเอง อันนี้ก็ลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย